สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็จะมีภาพอยู่หนึ่งภาพ ก็จะมีแหล่งกำเนิด มีลายกับ neutral มีสวิตช์หนึ่งตัว แล้วก็มีหลอดไส้ เดี๋ยวจะให้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ในการลากเส้นวงจรนะครับทำยังไงจะให้สวิตช์ตัวนี้นะครับ ควบคุมการเปิดปิดหลอดไส้ ให้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ภาพสองวงจรนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ที่จะเขียนสวิตช์ทางเดียวควบคุมการเปิดปิดหลอดไส้นะครับ ก็จะมีภาพ A นะครับ แล้วก็ภาพ B ซึ่งสองภาพนี้มันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ ก็คือภาพ A นี่คือเอาไฟเข้าที่สวิตช์นะครับ แต่ภาพที่2นี่ก็คืออะไรครับ เอา neutral เข้าที่สวิตช์โดยไฟจะไปรอที่หลอดนะครับ แล้ววงจรตามภาพ A หรือภาพ B นี้ อันไหนที่ต่อถูกนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัย เดี๋ยวเราจะมาศึกษากันในวันนี้นะครับ ในเรื่องวงจรสวิตช์ทางเดียวควบคุมการเปิดปิดหลอดไส้ หลังจากนั้นนะครับ เรามาดูจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมนะครับ ข้อที่1ถึง4นี่ก็จะเป็นที่เป็นทฤษฎีนะครับ ทางด้านพุทธิพิสัยก็จะเป็นอธิบายแบบ schematic นะครับ wiring one line แล้วก็ประมาณการวัสดุ ข้อที่5ถึงข้อที่9นะครับ ข้อที่5ก็จะเป็นการเขียนแบบ pictorial ข้อที่6ก็เป็นการเขียนแบบ schematic นะครับ ข้อที่7ก็เป็นการเขียนแบบ wiring ข้อที่8นะครับ ก็จะเป็นการเขียน one line diagram หลังจากที่เราเขียนเสร็จนะครับ เราก็จะเอาแบบในข้อที่7นี้มาทำรายการวัสดุนะครับมาเพื่อประมาณราคา ส่วนข้อที่10ก็จะเป็นการต่อวงจรนะครับ ข้อ11ก็จะเป็นการทดสอบ ข้อที่12ก็จะเป็นการนำเสนอผลงานนะครับ โดยทำเป็นงานกลุ่มแล้วก็ส่งในกลุ่ม Facebook ก็จะเป็นจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมทางด้านประยุกต์ใช้นะครับ ส่วนข้อ13นะครับ ก็จะเป็นจุดประสงค์ทางด้านจิตพิสัยนะครับ โดยจะมีความมีวินัย ความซื่อสัตย์สุจริต ความเชื่อมั่นในตนเอง ความสนใจใฝ่เรียนรู้ และก็การละเว้นสิ่งเสพติด หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาดูสภาวะการทำงานของสวิตช์ทางเดียว ถ้ามาดูด้านหน้านะครับ และด้านหลังสวิตช์ทางเดียวในสภาวะปกติ หน้าสัมผัสนะครับ ก็จะอยู่ในสภาวะที่เปิดวงจรอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อมีการกดสวิตช์หน้าสัมผัสสวิตช์ก็จะมีการเคลื่อนที่นะครับ เปลี่ยนจากตำแหน่งเปิดนะครับ เป็นปิดนะครับ ตามภาพนี้จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ หน้าที่ของสวิตช์นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ ที่ควบคุมการไหลของกระแสไฟฟ้านะครับ ให้ไหลผ่าน โดยส่วนใหญ่สวิตช์ทางเดียวเนี่ยเขาก็จะใช้ควบคู่กับวงจรแสงสว่าง ต่อไปนะครับ หลังจากที่เรารู้จักโครงสร้างของสัญลักษณ์แล้วนะครับ เราก็มาดูสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนแบบ อันแรกที่ใช้ก็คือกล่องต่อสายนะครับ อันที่2ก็จะเป็นสวิตช์ทางเดียว ส่วนอันที่ 3 ที่ใช้ในการเขียนแบบนะครับ ก็จะเป็นหลอดไส้นะครับ เมื่อเรารู้จักสัญลักษณ์ต่างๆครับไม่ว่าจะ แบบสำหรับเขียน schematic แบบสำหรับเขียน wiring แล้วก็แบบสำหรับเขียน one line diagram แล้วนะครับ เราก็จะมาดูว่าวิธีการเขียน pictorial เราเขียนยังไงนะครับ วิธีการเขียน pictorial ก็คือเขียนเหมือนของจริงเลยนะครับ ก็คือมีสวิตช์อยู่ด้านล่างนี้นะครับสวิตช์นะครับ มีกล่องต่อสายขนาด4คูณ4นิ้วนะครับ และมีโคมหลอดนะครับอยู่ตามนี้ แล้วก็ไฟเข้าฝั่งซ้ายมือนะครับ ไฟเข้าฝั่งนี้ เงื่อนไขนะครับ การทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนเพื่อไปเขียนแล้วครับ schematic diagram ก็คือสวิตช์ทางเดียวสามารถควบคุมการเปิดปิดหลอดไส้ เพราะนั้น schematic นะครับ วิธีการเขียนก็คือ เราจะเขียนเอาไฟเข้าสวิตช์นะครับ ออกสวิตช์ไปหาหลอดไส้ครบวงจรที่สาย neutral เพียงเท่านี้นะครับ schematic ก็เรียบร้อย วงจรนี้นะครับ เป็นวงจรพื้นฐานที่สำคัญมากนะครับ ในอนาคตก็จะมีสวิตช์6ตัว 8 ตัวอะไรนี้ครับ สามารถควบคุมโดยอิสระ ออกจากกันได้นะครับ แต่วงจรนี้จะเป็นวงจรพื้นฐาน เพราะนั้นเราต้องมาศึกษาวงจรนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราเขียน pictorial แล้ว schematic แล้วนะครับ เราก็ จะมาดูต่อนะครับ ถ้าเราทำการต่อวงจรได้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะมีเงิน ค่าแรงนะครับ ประมาณ 200 บาทนะครับ ส่วนใหญ่ก็คิดที่ 200 แล้วแต่เราไปตกลงกับเจ้าของงานอีกทีนะครับ ว่าจะราคาเท่าไหร่นะครับ หลังจากนะครับ ที่เราเขียน schematic แล้วนะครับ เราสามารถใช้โอห์มมิเตอร์นะครับ ในการตรวจสอบโดยนำสาย จากมัลติมิเตอร์นะครับขั้วแดงหรือขั้วดำนี้สามารถสลับกันได้นะครับ โดยตั้งย่านวัดโอห์มนะครับ ในที่นี้จะตั้งที่คูณ 10 แล้วก็เอาไปวัดที่ใต้ circuit breaker เพราะว่าลักษณะของวงจรนี้นะครับ คือจะต้องไม่จ่ายไฟเพราะว่าเราวัดความต้านทานความต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์มนะครับ เราจะวัดที่ใต้ circuit breaker ไฟจะมาจ่อที่หัว circuit นี้เท่านั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็วัดตรงนี้แล้วก็เทียบกับ จุด neutral ที่ terminal นะครับ สายแดงกับดำนี่สามารถสลับที่กันได้ ถ้าวัดตำแหน่งนี้นะครับ เข็มก็จะชี้ที่ infinity นะครับ ก็คือยังไม่ครบวงจร หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราทำการสับสวิตช์เข้าไปนะครับ สังเกตโอห์มมิเตอร์ตัวนี้มันก็จะเหมือนวัดที่แล้วครับ ความต้านทานของหลอดไส้ แสดงว่าถ้าเข็มตีขึ้นความต้านทานที่ขึ้นตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะเป็นความต้านทานของหลอดไส้ เราก็จะรู้ว่าวงจรนี้เราสามารถ ตรวจสอบได้เบื้องต้นนะครับ ว่าวงจรไม่เกิดการลัดวงจร แล้วทำการเปิดปิดนะครับ ถ้าปิดสวิตช์ปุ๊บนะครับ ดังรูปแรกนะครับ เข็มก็จะชี้ที่ infinity หลังจากนั้นถ้าเราสับสวิตช์เข้าไปปุ๊บ เข็มก็จะชี้ที่นะครับ ความต้านทานของไส้หลอด อันนี้เป็นการทดสอบเบื้องต้นนะครับ วงจรแสงสว่างเราสามารถวัดได้ตามนี้ หลังจากนั้นนะครับเรามาดูวิธีการเขียน wiring diagram ต่อนะครับ การเขียน wiring นะครับ เราก็จะเขียนกล่องต่อสายตำแหน่งนี้ก่อนนะครับ อันนี้กล่องต่อสาย4คูณ4นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสวิตช์ทางเดียวนะครับ และหลังจากนั้นก็เขียนหลอดไส้ ของโฟมหลอดอยู่นี่นะครับตำแหน่งนี้ หลักการนะครับ ก็คือนะครับ เอาไฟเข้าสวิตช์ตรงนี้เราจะเขียนไฟเข้าสวิตช์ตรงนี้ใช่ไหมครับเอาไฟเข้าสวิตช์ ออกจากสวิตช์นะครับ ออกจากสวิตช์ก็เดินไปตามท่อนะครับ ออกจากสวิตช์ไปหาหลอดไส้ แล้วครบวงจรที่ไหนครับครบวงจรที่สาย neutral แล้วก็เราก็ใส่สาย PE นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ ต่อสายนะครับ ในตำแหน่ง ต่อสายพวกนี้นะครับ ก็จะเป็น wire nut หลังจากที่เราเขียน wiring เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาประมาณการวัสดุจากแบบ wiring แต่ก็เหลือแบบสุดท้ายนะครับ ที่เราจะต้องเขียนก็คือแบบ one line diagram นะครับ วิธีการเขียน one line นะครับ เราก็ดูว่าท่อเส้นนี้มีสายกี่เส้นนะครับ สองเส้นนะครับ เราก็ขีดไป2ขีดนะครับ2เส้น ตรงนี้มีสายกี่เส้นครับ ก็3เส้น แต่ถ้า2เส้นเขาจะวิธีการเขียนแบบก็คือเขาจะขีดเป็น2เส้นนะครับ ถ้า3เส้นขึ้นไปเขาจะระบุด้วยหมายเลข หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราเขียนแบบ ทั้ง4แบบเสร็จนะครับ เราก็จะไปลงในกระดาษเขียนลงในกระดาษ A3 แบบทั้ง4ก็จะมีความสัมพันธ์กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Pictorial ก็คือแบบงานจริง One Line นะครับ ก็คือเงื่อนไขการทำงาน Wiring ก็คือไดอะแกรมการต่อวงจรนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ วิธีการเขียน schematic ก็ได้มาจากแบบ Wiring เราจะได้รู้ว่าท่อเส้นนี้ จะต้องใช้สายกี่เส้น สีอะไรนะครับท่อเส้นนี้ใช้สายกี่เส้น แล้วก็3เส้นนะครับ แล้วก็สีอะไรบ้าง ก็จะมีสีน้ำตาล สีเขียว แล้วก็ สีฟ้านะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ของการเขียนแบบทั้ง4ต่อไปนะครับ เราก็จะมาร่างนะครับตำแหน่ง อุปกรณ์ต่างๆบน แบบร่างชุดฝึกการร้อยสายและต่อวงจรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราใส่สวิตช์ตำแหน่งนี้นะครับ ที่เราจะใช้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้ปากกาสีแดงนะครับ ในการลาก เพื่อง่ายต่อการประมาณราคา วัสดุต่างๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูก่อนนะครับ ตรงนี้ ถ้าเป็นสาย1คูณ 2.5 อันแรกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเส้นที่1เส้นที่2ใช่ไหมครับมี2เส้น5คูณ2ได้10นะครับ ต่อไปเส้นสีฟ้านะครับ ก็นับนี้มีแค่1เส้นเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เป็นสายของแสงสว่างนะครับ เราจะไม่นับต่อไปสายสีเขียวก็มี1เส้นนะครับ ตรงนี้เป็นสายเมนนะครับ คือสายวงจรย่อยที่เข้า จะใช้สายขนาด1คูณ 2.5 หลังจากนั้นนะครับ ก็ใช้สายสีน้ำตาลหลังจากออกสวิตช์นะครับ ก็เส้นนี้เป็นเส้นที่1เข้าหลอดไส้ก็เป็น2เส้นนะครับ สายสีฟ้าก็เหลือเส้นเดียวนะครับ เขียวก็1เส้นเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นสายสีดำตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ ท่อ PVC นะครับ 3/4 ยาว10เซนก็คือท่อที่เป็นเส้นตรงนะครับ ก็มี1เส้น2เส้นนะครับ ถ้าเรามานับตรงนี้ก็1เส้น 2เส้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ท่อ PVC โค้ง 90 ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ1เส้น connector นะครับ connector ก็จะใช้6ตัวนะครับทีนี้นับก็1นะครับฝั่งนี้1ฝั่งนี้2นะครับ3 4แล้วก็ตรงที่ปลายโคมหลอด5แล้วก็6อย่าลืมนับด้านหลังนี้ด้วยนะครับ กล่องต่อสาย2คูณ4นะครับในที่นี้ก็จะใช้2กล่องกล่องที่1อยู่นี่กล่องที่2อยู่นี่นะครับเนี่ย ทุกทีเราส่วนใหญ่ก็จะลืมนับกล่องนี้ด้วยนะครับกล่องที่อยู่ด้านบน กล่องต่อสาย4คูณ6ก็เป็น กล่องต่อสายเมนนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ไวนัสสีส้มนะครับ ไวนัสสีส้มของเราก็จะใช้สายที่ต่อกัน2เส้นนะครับในที่นี้ก็ใช้ทั้งหมด4ตัวนะครับ1 2 3 4นะครับตามนี้ แล้วก็ไวนัสสีเหลืองไม่ได้ใช้นะครับสีแดงไม่ได้ใช้เต้ารับกาวเดี่ยวไม่ได้ใช้สวิตช์ก็ใช้แค่ตัวเดียวนะครับ หลอดไส้พร้อมขั้วก็1โคมนะครับ1ชุดนะครับก็30 บาทรวมเงิน485 บาทนะครับทั้งหมดนะครับ ต่อไปนะครับหลังจากที่เราศึกษาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปใบงานที่4ก็จะเป็น วงจรสวิตช์ทางเดียวควบคุมการเปิดปิดหลอดไส้2หลอดนะครับ ในตัวอย่างก่อนหน้ากดสวิตช์ตัวนี้นะครับควบคุมหลอดที่1แต่นี่เพิ่มอีกหลอดหนึ่งนะครับ เงื่อนไขนะครับกดสวิตช์ตัวเดียวเนี่ยหลอด ที่1กับหลอดที่2จะติดพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็ปัญหาก็คือวงจรที่เราจะต่อนี่เราจะใช้วงจรอะไรนะครับ ก็จะมี2วงจรถ้ามีหลอดอยู่2หลอดใช่ไหมครับก็จะมีวงจร อนุกรมนะครับแล้วก็วงจรขนาน เดี๋ยวให้เราไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ว่าเราจะต่อวงจรอะไรดีนะครับแล้วเราก็จะมาพูดคุยกันในชั้นเรียนนะครับ ตามใบงานนะครับใบงานที่4ถ้าเราเลือกเป็นแบบอนุกรมนะครับเราก็ต้องมีเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมต้องต่อแบบอนุกรม หรือว่าทำไมถึงต่อแบบขนานด้านล่างนะครับ เดี๋ยวให้ไปศึกษามาก่อนนะครับแล้วเรามาพูดคุยกันในชั้นเรียนนะครับใบงานที่4สำหรับในคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ